การจัดการศึกษาในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า ของโรงเรียนวัดดอนชะเอม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสอง ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาได้มีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือที่เรารู้จักกันดีและเรียกกันในชื่อโควิด สิบเก้า ซึ่งมีการแพร่ระบาดของการติดเชื้ออย่างเป็นวงกว้างในแทบทุกพื้นที่ ส่งผลให้ทางโรงเรียนต้องมีการออกประกาศปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอน จากการเรียนการสอนในโรงเรียนแบบออนไซต์ เปลี่ยนเป็นการเรียนการสอนในรูปแบบออนแฮนด์ คือการให้ผู้เรียนเรียนรู้อยู่ที่บ้าน ควบคู่กับการทำใบงานหรือแบบฝึกหัดตามเอกสารประกอบการเรียนที่ครูผู้สอนกำหนด โดยทางโรงเรียนให้ครูผู้สอนแต่ละรายวิชาจัดทำเอกสารประกอบการเรียน แบบฝึกหัดและใบงาน ส่งมอบให้แก่ครูประจำชั้น เพื่อทำการนัดหมายให้ผู้เรียนเข้ามารับเอกสาร แบบฝึกหัดและใบงาน สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ภายใต้มาตรการการเว้นระยะห่าง Social Distancing ต่อมาสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นี้ได้ทวีความรุนแรงมากขึ้น ทางโรงเรียนจึงต้องออกประกาศปิดสถานศึกษา มีการจัดประชุมคณะครูผู้บริหารผ่านแอปพลิเคชัน Google Meet เพื่อหาแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน รองรับกับการแพร่ระบาดในระลอกใหม่นี้ ซึ่งได้ข้อสรุปเป็นมติจากที่ประชุมคือ ให้หยุดการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ on hand งดการแจกใบงานและแบบฝึกหัด ปรับเปลี่ยนเป็นการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์และ on demand โดยการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบออนไลน์นี้ ครูผู้สอนจะเข้าสอนในแอปพลิเคชัน ไลน์ และ Facebook เป็นหลัก เนื่องจากผลสำรวจพบว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่สะดวกในการใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ และ Facebook มากกว่าการใช้แอปพลิเคชันทางการศึกษาอื่นๆ พร้อมทั้งการใช้ Live Worksheet เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าไปทำแบบฝึกหัดผ่านระบบออนไลน์ มีการประเมินคะแนนได้ในทันที ไม่เพียงเท่านี้ ยังมีการจัดทำคลิปวิดีโอเป็นสื่อการสอนเนื้อหาบทเรียน โดยครูผู้สอนจะอัปโหลดคลิปวิดีโอลง YouTube ให้ผู้เรียนสามารถเข้าไปศึกษาได้ด้วยตนเองถึงแม้จะอยู่ที่บ้านค่ะ ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขตสอง จึงมีการสนับสนุนอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ให้แก่โรงเรียน เพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกให้แก่ครูผู้สอนในการจัดกิจกรรมการสอนมากยิ่งขึ้น เมื่อเสร็จสิ้นการเรียนการสอนแต่ละสัปดาห์ ครูผู้สอนจะจัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานเป็นรายสัปดาห์ เพื่อสะท้อนปัญหาและอุปสรรค และหาแนวทางในการแก้ปัญหาให้สอดคล้องกับสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสมค่ะ และนี่คือแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของโรงเรียนวัดดอนชะเอมค่ะ